สวัสดีค่ะ ครูชื่อจันจิรากันทานะคะ มาจากแผนกสถาปัตยกรรมค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนทำเดคูพาสนะคะ จะมีกระถาง ตะกร้าแล้วก็ก้อนหินค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในงานเดคูพาสกระถางก้อนหินแล้วก็ตะกร้านะคะ ก็จะมี 1 กระดาษ แนปกินค่ะ หรือว่าทิชชู่นะคะ 2 กระถางค่ะ หรือว่าก้อนหินนะคะ 3 กาวค่ะ 4 กรรไกรค่ะ 5 แปรงสำหรับทากาวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำเดคูพาสกระถางค่ะ เรามาดูวิธีการทำการเดคูพาสตะกร้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำตะกร้ามาค่ะ จากนั้นเราก็จะทากาวลงบนตะกร้าบางๆนะคะ โดยใช้แปรงนะคะ ทากาวค่ะ ทาลงไปที่ตะกร้า ให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องทาหนานะคะ ทาบางๆค่ะ ให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตากไว้ให้แห้งค่ะ ขั้นตอนที่2เราก็จะมาตัดกระดาษนะคะ กระดาษแนปกินค่ะ ตัดตามลายที่เราอยากได้นะคะ สมมุติว่าครูจะตัดดอกทานตะวันนะคะ ครูก็จะตัด เป็นรูปดอกทานตะวันออกมาค่ะ พอได้ดอกทานตะวันตามรูปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ตะกร้าของเราก็แห้งแล้วนะคะ เราก็เอามาทาบกับตะกร้าได้เลยค่ะ ทาบตามตำแหน่งที่เราอยากได้นะคะ ถ้าสมมติเราอยากได้ตรงกลางๆ แล้วก็ทาบแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ พอได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ชุบน้ำแล้วก็บีบหมาดๆค่ะ แล้วก็แตะลงไปที่กระดาษกับตะกร้าเลยนะคะ แตะเบาๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ดูการทำเดคูพาร์ทไปแล้วนะคะ น้องๆก็จะได้ชิ้นงานที่น่ารักแล้วก็สวยไปตกแต่งห้องได้ค่ะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วติดตามดูคลิปต่อไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ